เมื่อคืนนะคะ ทุกคนพายุมาชุดใหญ่เลยดูสิ ร่ม ร่มมันใหญ่นะคะ พังเลย เราดูสวนค่อยสิ ไม้ค้ำที่อยู่ด้านหน้าตรงกลางนะหักลงไปเลย แล้วก็ต้นมะเขือเทศนะคะ ก็เสียหายทุกคน ร่มมันใหญ่ๆนะคะ พอดีป้าลืมเอาออกทุกคน แต่ปิดไว้เฉยๆนะคะ แล้วก็ล้มกลางลงไปเลยอะ ตอนนี้ลมก็ยังแรงอยู่นะคะ ฝนก็ยังมา เสียดาย เสียดายสวน เสียดายต้น ผักนะคะ มะเขือเทศต้นแตงกวาล้มหมดเลย เดี๋ยวต้องจับปัดใหม่ ดูสิต้นองุ่นที่อยู่ด้านหน้า ไม้ตรงไอ้เสาค้ำน่ะตรงกลาง เอ็นไปฝั่งข้างหน้าหมดเลย พายุหนักมากเลย เพราะว่าร่มอ่ะ อันใหญ่อ่ะล้มทับลงไป สวนหลังบ้านทุกคน ผักบุ้งปลอดภัยค่ะ ผักบุ้ง เพราะว่าอยู่ในกระถางนะคะ แต่เบอร์รี่ทุกคน เบอร์รี่ที่เป็นมะขามป้อมมาดูสิ ต้นหนึ่งเอียงเลยอ่ะ ต้องปรับใหม่อีกแล้ว ส่วนต้นสนที่อยู่ในกระถางนั่นน่ะ ล้มลงมาเลยนะคะ แล้วก็ลูกจับปรับขึ้นกระถางตั้งใหม่ พายุเยอะมากเลย พายุแรงเมื่อคืน เนี่ยล่ม มันหักข้างในเนี่ยค่ะ ไอ้เหล็กอยู่ข้างในเนี่ยมันหักเลยสิ นี่ หักตรงนี้ หักตรงนี้นี่ ว่าแข็งแรงแล้วนะ เสียดายอ่ะ พอดีเมื่อคืนป้าก็คิดว่ามันอยู่ได้ เพราะว่าร่มมันใหญ่มันน่าจะแข็งแรง ก็ปิดแล้วนะ พอดีมันก็หนักด้วยอ่ะ ก็เลยไม่ได้ยกออก ปรากฏว่าเกิดเรื่องเลยค่ะ เพิ่งซื้อมาใหม่เอง ดูความเสียหายของต้นแตงกวาทุกคน ล้มระเนระนาดเลย เดี๋ยวฝนหยุดก็ต้องปรับกันใหม่อีกแล้วค่ะเนี่ย โอ้ ลงมาหมด แล้วก็นี่มะเขือเทศ โอ้โห คอเอียงลงเลย คอหักหมดเลย ขนาดปลูกไว้ข้างกำแพงนะเนี่ย ขนาดมีลมมาฝั่งเดียวนะเนี่ย สุดยอด ส่วนเสานะคะ ค้ำองุ่นดูทุกคน เอียงไปนู่น เอียง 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 ล้มไปเลย แล้วป้าจะทำไงเนี่ย อืมสงสัยข้างล่างมันน่ะ ที่เป็นตัวปักอะ เอียงไปหมดเลยนะคะเนี่ย ดูความแตกต่างของมัน ระดับนี้ ต้องจับปรับใหม่หมดเลย แต่ตอนนี้ฟ้ายังร้องอยู่ ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ แต่ต้นกระถินน้อยในกระถางปลอดภัยทุกคนอยู่ในกระถาง <laughs> ฟ้ายังแปลบๆอยู่ฝั่งนู้นอยู่เลย มีลมอยู่เลย ลมแรงๆอยู่เลยนะคะเนี่ย